สวัสดีนะคะดเด็กๆวันนี้นะคะเราจะมาเรียนวรรณคดีนะคะเป็นวรรณคดีลำนำนะคะเอ,อ่อเป็นเรื่องการผจญภัยของสุดสาครนะคะเป็นตอนหนึ่งนะคะในเรื่องผาอภัยมณีน,นั่นเองค่ะตัวละครสำคัญในเรื่องนะคะมีใครบ้างนะเราไปดูกันค่ะ คนแรกนะคะตัวละครแรกนะคะก็คือพระอภัยมณีค่ะพระอภัยมณีนะคะเป็นบิดาของสุสาครนะคะมีความพิเศษก็คือทําให้ผู้อื่นเนี่ยเคลิ้มหลับได้นะคะเพราะว่าเสียงปีหรือว่าสามารถทําให้นางยักษ์เนี่ยนางผีเสื้อสมุทรนะคะตายได้นะคะ ตัวละครถัดมานะคะก็คือมานินมังกรนะคะเป็นพาหนะของสุดสาครค่ะเป็นสัตว์ในวรรณคดีนะคะที่ผสมระหว่างม้ากับมังคเออม้ากับมังกรนะคะคือมีหัวและหางเนี่ยเป็นมังกรส่วนลำตัวกับขานะคะจะเป็นม้าค่ะ ตัวละครถัดมานะคะก็คือสุดสาครนะคะเป็นบุตรของพระอภัยมณีนะคะแล้วก็หนังเงือกนะคะสุดสาครเนี่ยดำน้ำแล้วก็ว่ายน้ำเก่งมากๆเลยนะคะเหมือนแม่เลย ตัวละครถัดมานะคะก็คือนางเงือกนะคะเป็นมารดาหรือว่าเป็นแม่นะคะของสุดสาครนนั่นเองนะคะโดยนางเงือกเนี่ยมีร่างนะคะครึ่งคนครึ่งปลานะคะก็คือท่อนบนเนี่ยจะเป็นคนนะคะแล้วก็ท่อนล่างเนี่ยเป็นปลาเหมือนในรูปนี้เลยค่ะ ตัวละครถัดมานะคะก็คือชีดเปลือยค่ะก็คือชายชารานะคะไม่สวมเสื้อผ้านะคะหลอกศุษาครเนี่ยเพื่อเอาไม้เท้านะคะแล้วก็ผักศุษาครเนี่ยตกเหวด้วยนะคะเพื่อแย่งชิงไม้เท้ากับม้านินมังกรค่ะตัวละครถัดมานะคะก็คือพระฤาษีค่ะเป็นผู้เลี้ยงดูนะคะแล้วก็สั่งสอนวิชาให้กับศุษาครค่ะเพราะว่านานเงือกเนี่ย เป็นนางเงือกใช่ไหมคะเป็นปลาเนี่ยไม่สามารถเลี้ยงดูลูกได้ตลอดเวลาเพราะว่าต้องไปลงไปอยู่ในน้านะคะนางเงือกเนี่ยก็เลยฝากให้พหระฤาษีเนี่ยดูแลเลี้ยงดูสุสาครแทนตน,นะคะ่ะเป็นกวีสี่แผ่นดินผู้โดดเด่นทั่วโลกเห็นแซ่สองร้องสรรเสริ ุเรื่องราวเล่านิทานอ่านแล้วเพลินพาเราเดินท่องไปในวรรณคดีคือนักกรนสุนทรภู่ครูของฉันประดับชื่อในวงวันสมศักดิ์ศรี26มิถุนามาอีกปีเชิญน้องพี่ร่วมรำลึกนึกถึงรู เรามาดูเรื่องย่อนะคะการพจะนภัยของสุดสาครกันค่ะกล่าวถึงเหตุการณ์นะคะนาตก,กแก้วผิดสดาน,นะคะนางเงือกเนี่ยได้กำเนิดบุตรชายนะคะที่เกิดจากพระอภัยมณีค่ะหน้าตาเนี่ยละไม้เหมือนพระอภัยมณีผู้เป็นบิดาไม่ผิดเพี้ยนเลยค่ะพระฤาษีเนี่ยเอนดูรักไข่นะคะกุมารน้อย พราะพระอภัยมณีเนี่ยได้ฝากฝังให้ดูแลนางเงือกและปูมาน้อยค่ะฤาษีนะคะตั้งชื่อให้ว่าสุดสาครค่ะต่อมานะคะนางเงือกก็ไม่สามารถอยู่บนบกได้นานนะคะจึงให้พระฤาษีเนี่ยช่วยดูแลสุดสาครแทนตนนะคะแต่ว่านางเงือกเนี่ยก็จะขึ้นมาให้นมลูกนะคะให้ลูกเนี่ยได้กินนมตามเวลาทุกวันนะคะ นางเงือกเนี่ยนะคะได้นำสองสิ่งที่พระอภัยมณีให้ไว้ก็คือแหวนนะคะมาผูกข้อมือนะคะทำขวัญให้กับลูกนะคะแล้วก็ยังมีปิ่นปักผุของนางนะคะได้ฝากให้พระฤาษีเนี่ยให้พระฤาษีนะคะช่วยเก็บไว้ค่ะสุดสาครน,นะคะเริ่มโตแล้วก็แข็งแรงค่ะสามารถเรียนรู้วิทยาการจากพาระฤาษีได้อย่างรวดเร็วนะคะ จนกระทั่งอายุสามขวบค่ะก็มีความเชี่ยวชาญทั้งเวทมนต์คาถานะคะรวมถึงวิชาล่องหนหายตัวด้วยค่ะวันหนึ่งนะคะสุสาคอนก็หนีไปเล่นน้ำนะคะกับปลานะคะขี่ปลาออกไปกลางทะเลนะคะสุสาคอเนี่ยพบสัตว์ประหลาดนะคะล่างเป็นมา้าหน้าเป็นมังกรแล้วก็เลยมาเล่าให้พระฤษีฟังนะคะพระฤษีจึงคิดจะจับม้ามาให้เป็นยานพาหนะของสุสา ะะจึงท่องมูลวิเศษนะคะรวมถึงสอนมูลวิเศษแล้วก็วิธีจับวิธีจับม้านิลมังกรให้กับสุสารน,นะคะให้สุสารเนี่ยเอาไปปราบม้าแล้วก็จับได้สําเร็จค่ะ หลังจากที่สุดสาคอนนะคะจากสัตว์ประหลาดตัวนี้ได้นะคะเมื่อนํากลับมานะคะพระฤาษีนะคะก็เลยตั้งชื่อให้กับสัตว์ประหลาดตัวนี้ว่าม้าเนินมังกรค่ะจากนั้นนะคะพระฤาษีนะคะก็เล่าเรื่องพระอภัยมณีนะคะผู้เป็นบิดาเนี่ยให้กับสุดสาคอนฟังนะคะและบอกว่าพระอภัยมณีเนี่ยเป็นเจ้าเมืองผลึกนะคะ กำลังสึกเอ่อกำลังทำสึกนะคะกับเมืองลังกานะคะให้สุดสาครเนี่ยเดินทางนะคะไปติดตามหาพระอรภัยมณีนะคะและได้มอบไม้เท้าวิเศษนะคะพร้อมทั้งปิ่นปักผมของพระอภัยมณีเนี่ยให้กับสุดสาครน,นะคะแล้วจึงให้สุดสาครเนี่ยแต่งตัวเหมือนรือสีน้อยนะคะเพื่อไปตามหาพระอภัยมณีด้วยค่ะอันนี้นะคะก็คือไม้เท้าวิเศษนะคะหน้าตาไม้เท้าวิเศษพร้อมกับปิ่นปักผมด้วยนะคะ เมื่อสุษาครนนะคะออกเดินทางไปตามหาบิดานะคะโดยมีมานินมังกรเนี่ยเป็นผู้ร่วมเดินทางแล้วก็เป็นยานพาหนะด้วยนะคะพอถึงเมืองเก่านะคะที่จมอยู่ในมหาสมุทรเนี่ยพวกขีดิบนะคะที่อาศัยอยู่เห็นสุษาครเข้านะคะก็เลยจะลุมจะจับก,กินนะคะจะจับสุษาครกับมานินมังกรเนี่ยกินนะคะ สุสาคอนกับมานิมังกรเนี่ยก็ได้ต่อสู้กับพวกผีดิบนะคะอยู่ถึง7วันเลยค่ะจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดนะคะแต่สุดท้ายก็รอดมาได้เพราะว่าความช่วยเหลือจากพระฤาษีค่ะหลังจากนั้นนะคะสุสาครนะคะได้เดินทางต่อไปอยังเมืองการะเวกนะคะแล้วก็พบกับชีเปือยค่ะ สุสาครนะคะถูกชีเปลยเนี่ยล่อหลวงนะคะเอามานินมังกรแล้วก็ไม้ทาวีเศษนะคะจนถูกผลักตกหน้าผาถึงสามวันนะคะแต่สุดท้ายนะคะสุสาคนก็รอดชีวิตมาได้ค่ะเพราะว่าพระฤาษีนะคะไปช่วยไว้ค่ะ ที่เปิดเจ้าเล่นะคะหลอกลวงสุสาครน,นะคะแต่สุสาครก็รอดมาได้นะคะเพราะว่าพาลุสีเนี่ยได้มาช่วยสุสาครเอาไว้จากอันตรายทั้งหลายนะคะและได้สอนให้สุสาครเนี่ยอย่าไปหลงเชื่อใจใครง่ายๆนะคะใครคิดพิจารณาให้ดีเสียก่อนนะคะให้ใครควรคิดนะคะแล้วก็ต้องรู้จักเอาตัวรอดนะคะใช้วิชาความรู้เนี่ยให้เกิดประโยชน์นะคะรักษาตัวเองแล้วก็พาลุีนะคะ ขาพูดจบนะคะพารูสีก็หายตัวไปค่ะบทอาขยานบทหลักนะคะอันนี้จะเป็นตอนบทนี้นะคะจะเป็นตอนที่พารูสีเนี่ยไปช่วยสุสาครที่ตกหน้าผาอยู่นะคะบัดเดียวดังหนังหิ่งวังเวงแววสะดุ้งแล้วเหลียวแลชังแงหาเห็นโยคีขี่รุง้งพุ่งออกมา ประคองพาขึ้นไปจนบนบรรคตแล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนดถึงเ่าวันพันเกี่ยวที่เลี้ยวลดก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคนมนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถานบิดามารดารักมักเป็นผล ที่พึ่งหนึ่งพึ่งได้แต่กายตนเกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจาแม้ใครรักรักมั่งชังชังต่อให้รอบคอบคิดอ่านนะ้าหลานหนารู้สิ่งใดไม่สู้รู้วิชารู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี จงคิดตามไปเอาไมายเท้าเธอจะประเสริฐส่งรักเป็นศักศีพอเสร็จคำสัาแดงแจ้งคดีรูปโยคีหายวับไปกับตาต่อมานะคะอธิบายเพิ่มเสริมความรู้กันค่ะ นิทานคำกลอนเรื่องพระอภัยมณีนะคะเป็นวรรณคดีเรื่องสำคัญของสุนทรภู่นะคะหรือพระสุนทรโวหารนะคะกะวีเอกของไทยค่ะซึ่งมีชีวิตอยู่ในช่วงรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโล,ลกมหาราชนะคะจนถึงรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอ,อยู่หัวค่ะสุนทรภู่นะคะเริ่มแต่งนิทานคำกลอนเรื่องพระอภัยมณีนะคะในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศราณภาลายัย เป็นเรื่องที่ได้รับความนิยมทุกยุคทุกสมัยนะคะพอเนื้อเรื่องเนี่ยมีความตื่นเต้นสนุกสนานค่ะตามลักษณะเนื้อ่อตามลักษณะเรื่องนะคะแนวผจญภัยค่ะนำเสนอเรื่องราวของตัวละครเนี่ยหลายเชื้อชาติหลากเผ่าพันธุ์ค่ะในดินแดนแปลกใหม่นะคะแล้วก็มีฉากบรรยากาศที่น่าตื่นตาตื่นใจนะคะด้วยจินตนาการอันมหาศาลของผู้แต่งนะคะประกอบด้วยคำคมและคติที่มีคุณค่าค่ะ เรื่องราวของพระอภัยมณีนะคะก่อนตอนกำเนิดสุสาครเนี่กล่าวถึงความเป็นมาของสุสาครนะคะซึ่งเป็นโอรสของพระอภัยมณีกับนางเงือกค่ะเมื่อพระอภัยมณีนะคะหนีนางผีเสื้อสมุรนะคะมาติดอยู่ที่เกาะแก้วพิสดารเนี่ยความช่วยเหลือของครอบครัวนางเงือกนะคะภายหลังเนี่ยพระอภัยมณีนะคะได้นางเงือกเนี่ยเป็นชายานะคะและต่อมาเนี่ยต้องจากนางเงือกนะคะแล้วก็เกาะแก้วพิสดารนะคะ เดินทางไปเมืองผลึกกับเรือของนางสุวรรณมาลีนะคะขณะนั้นเนี่ยนางเงือกเนี่ยได้ตั้งขันได้3ามเดือนเศษแล้วคะ่ะนิทานคำกรอนนะคะเรื่องพระอภัยมณีนะคะตอนกำเนิดึกษาคอนนะคะที่เรืองมาให้อ่านนี้นะคะเป็นตอนที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางค่ะเพราะว่ามีเนะะื้อหาเปี่ยมด้วยรถนะคะ รถกวีวรรณคดีที่หลากหลายนะคะทั้งโศกเศร้าตื่นเต้นสนุกสนานระทึกใจนะคะตลอดจนแสดงให้เห็นความกตันยูกระตเวิทีของสุสารด้วยนะคะที่มุ่งม,มั่นออกตามหาและช่วยเหลือพระบิดานะคะทั้งที่ยังไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อน,นะคะ นิทานคำกรน,นะคะเรื่องพระอภัยมณีนะคะที่กำลังเรียนอยู่นะคะมีลักษณะเนื้อหาเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับเด็กนะคะมีตัวละครเด็กที่มีความรู้สึกนึกคิดนะคะและพฤติกรรมเนี่ยคล้ายคลึงกับเด็กเอ่อโดยทั่วไปนะคะแม้จะมีลักษณะของเด็กที่กล้าหาญและเก่งเกินวัยนะคะเช่นมีความคิดนะคะแล้วก็หยหาพ่อแม่นะคะตื่นเต้นดีใจเมื่อได้ของที่ถูกใจ รวมถึงตกใจและหวาดกลัวนะคะเมื่อถูกทําร้ายนะคะรวมไปถึงเรื่องพระอภัยมณีนะคะยังให้ข้อคิดกับผู้อ่านมากมายนะคะและสามารถนําไปปรับใช้ได้นะคะผู้อ่านเนี่ยจึงรู้สึกสนุกสนานไปกับเรื่องราวของเด็กน้อยสุดสาค่ะ,ะเรานะคะมาทําแบบฝึกหัดหน้าที่167ถึง17 171กันค่ะ ข้อแรกนะคะให้นักเรียนนะคะใช้ดินสอระบายลงในวงกลมนะคะหน้าคำตอบที่ถูกต้องนะคะให้เต็มวงนะคะข้อหนึ่งะคะใครเป็นผู้แต่งเรื่องพระอภัยมณีนะคะคำตอบก็คือสุนทรภู่ค่ะข้อที่สองนะคะเรื่องพระอภรยมณีแต่งด้วยคำประพันธ์ประเภทใดนะคะคำตอบก็คือกรนสุภาพค่ะ สามนะคะเหตุใดนางเงือกจึงไม่สามารถเรียนดูศึกษาคอมได้นะคะคาตอบก็คือศึกษาคอมเป็นมนุษย์ซึ่งต่างจากมารดาค่ะข้อที่สี่นะคะตัวละครใดนะคะไม่ใช่ตัวละครในเรื่องพระอภัยมณีนะคะคาตอบก็คือนางยักษ์พันธุรัตน์นะคะไม่มีในเรื่องนี้ในเรื่องนี้จะเป็นนางผีเสื้อสมุทรนะคะข้อที่ห้าข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องพระอภัยมณีนะคะคาตอบก็คือ เป็นเรื่องที่แตงตามจินตนาการค่ะต่อมานะคะให้นักเรียนหาคำในเรื่องพระภัยมณีนะคะตอนกำเนิดสุสาารที่มีความหมายตรงกับคำที่กำหนดอย่างละสองคำนะคะข้อแรกคือคำว่าใจนะคะคำนี้มีความหมายเหมือนกันนะคะก็คือคำว่าฤทยัยแล้วก็หัตถยาค่ะส่วนคำว่าฤสีนะคะคำที่มีความหมายเหมือนกันก็มีคำว,ว่าสิทธาและโยคีค่ะ ส่วนพ่อนะคะก็จะมีคำว่าบีตุรงค่ะแล้วก็บีตุเรศค่ะม้านะคะจะมีคำว่าอาชาแล้วก็สิงทบค่ะส่วนน้ำนะคะมีคำว่าวาลีกับชนค่ะถัดมานะคะให้นักเรียนนะคะใส่หมายเลขหน้าข้อความนะคะเพื่อเรียงลำดับขั้นตอนการจับมานีมังกรของสุสาครให้ถูกต้องนะคะ คำตอบนะคะขั้นแรกเลยนะคะก็คือการดึงหนวดม้าหนึมังกรรังเอาไว้นะคะสองค่ะนำวงไวยสายศินนะคะสวมที่หัวม้าค่ะสามนะคะกระโดดขึ้นขี่หลังม้านะคะแล้วก็สี่นะคะท่องมนคาถาเจ็ดครั้งนะคะแล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือสเสกเป่าคาถาลงบนหัวม้าหกครั้งค่ะ ่อามานะคะข้อที่สนะคะถ้าพาระฤาษีนะคะไม่มาช่วยศึกสาคอนขึ้นจากหิวนักเรียนคิดว่าเหตุการณ์นในเรื่องจะด,ดําเนินต่อไปอย่างไรนะคะโดยที่ศึกสาคอนจะต้องยังมีชีวิตอยู่นะคะคาําตอบก,ก็คือชาวบ้านนะคะอาจจะมาพบกับศึกสาคอนเนี่ยสลบอยู่ก็พาไปรักษาจนหายนะคะหลังจากนั้นนะคะศึกส,สาคอนก็ไปเอาไม้เท้าและมานิมังกรคืนจากชีเปือยคะ่ะแล้วก็ตามหาพระภัยมณีต่อไปคะ่ะ ข้อที่5านะคะสุสาครนควรเดินทางออกตามหาพระอภัยมณีหรือไม่เพราะเหตุใดแนวคาตอบน,นะคะก็คือเพราะว่าไม่ควรนะคะเพราะว่าตอนที่สุสาครไปตามหาพระอภัยมณีเนี่ยมีอายุแค่สามขวบเท่านั้นนะคะเพราะว่ามันยังเด็กเกินไปนะคะในขณะที่เราเนี่ยอายุสาขวบแล้วยังทําอะไรไม่ได้เลยนะคะยังเดินตอกแตกยังกินนมอยู่เลยแต่ว่าในเรื่องนี้นะคะแต่งตามจินนาการนะคะสุสาครก็เลย ออกเดินทางตามหาพระอภัยมณีได้ค่ะให้นักเรียนนะคะสรุปข้อคิดนะคะจากเรื่องพระอภัยมณีนะคะที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้2ประการพร้อมอธิบายหรือว่ายกตัวอย่างให้เห็นจริงนะคะข้อแรกเลยนะคะก็คือลูกต้องกตัญญูต่อพ่อแม่นะคะเห็นได้จากการที่สุสารเนี่ยตามหาพระอภัยมณีนะคะ สองก็คือความตั้งใจทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็คือสุสาครเนี่ยพยายามจัดมานินมังกรน,นะคะต่อามานะคะให้นักเรียนเลือกข้อความที่กำหนดให้นะคะไปเติมให้ตรงกับความหมายหรือว่าข้อคิดจากคำประพันธ์ในแต่ละข้อค่ะมีความกระตันยุกระตาวทีความกังวลห่วงใยความเอาใจใส่ภาคเพียรความเจ้าเล่ห์เพทุบายความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว การรู้จักเวลานะคะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนน้ำลึกอย่างได้น้ำใจอย่างยากความรู้เท่าไม่ถึงการนะคะแล้วก็การเล่าเรื่องให้ผู้ใหญ่รับทราบค่ะข้อแรกนะคะแต่มีมัวกลัวปูไม่อยู่รบแฉลบหลบขึ้นตลิ่งวิ่งทลาอันนี้ก็จะตอบว่าการรู้จักเวลาค่ะข้อที่สองนะคะถึงโยคียดีใจไหววันทาบอกเจ้าตาตามจริงทุกสิ่งอัน ก็คือการเล่าเรื่องให้ผู้ใหญ่รับทราบนั่นเองนะคะ 3. ค่ส,สุดสาคอนนอนบนมนสำคัญได้แม่นมั่นเหมือนหนึ่งจิตไม่ผิดเพี้ยนอันนี้ก็จะตรงกับความเอาใจใส่ภาพเพียนค่ะข้อที่4นะคะถึงยังเด็กเหล็กเพชรไม่เข็ดขอนจะจับจอนเชิงลำนาวภูเขาสูงนะคะคำตอบก็คือความกล้าหาญเด็กเดี่ยวค่ะ ข้อที่หนะคะเป็นลูกท่านทิ้งบิดาก็น่าอายถึงเป็นตายฉันจลาเจ้าตาตามพับบิดอนอยู่ตำบนแห่งุนไหนคงจะไปตามเสด็จไม่คิดขาวอันนี้ก็จะหมายถึงความกตัญยูก,กะตะเวทีค่ะข้อที่6นะคะมนุษย์นี้ที่รักอยู่สองสถานบิดามารดารักมักเป็นผลที่พึงหนึ่งพึ่งได้แต่กายตน เกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจาคำตอบก็คือตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะทั้งย่อมยาวเบาวความได้3ปีเล็กเท่านี้นี่จะไปกะไรเลยต้องลมแดกแผดเผาจะเศร้าซ้อยทั้งกล้วยอ้อยพ่อจะได้ไหนเสวยคำตอบก็คือความกังวลหมวหใยของนางเงือกที่มีต่อสุดสารครนั่นเองค่ะ ข้อที่8นะคะส่วนชีเปลือยเฉื่อยช,ช้าหลับตาคิดมันเรืองฤทธิ์ลูเวทวิเศษฉไหนจำจะลวงหน่วงถามถึงความในเห็นจะได้ดอกเด็กเล็กเท่านี้คำตอบก็คือความเจ้าเลขเพทุบายของชีเปลือยค่ะข้อที่9กนะคะสุสาครอ,อ่อนสักไม่หนักหนว่วงถูกลมลวงเล่าแจ้งแถลงไขที่ความรู้ผู้สอนแต่ก่อนไร ลำพันธ์ให้แจ้งจิตไม่ปิดบงังคำตอบก็คือความรู้เท่าไม่ถึงการของสุดสาครค่ะข้อสุดท้ายนะคะแล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนดถึงเถาวันพันเกี่ยวที่เลียวโรดก็ไม่โคตรเหมือนหนึ่งในน้ำใจขวนคำตอบก็คือน้ำลึกอย่างได้น้ำใจอย่างยาก,ยากค่ะ สำหรับวันนี้นะคะจบลงแล้วนะคะกับเรื่องพระอภัยมณีนะคะตอนกําเนิดสุษาครน,นั่นเองนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะสนุกไหมถ้าสนุกนะคะอย่าลืมนะคะไปหาอ่านเพิ่มเติมกันด้วยนะคะสําหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะเจอก,กันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ